เอาละครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะ Afterlife Channel นะ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปเล่นตัวละครมิซึคาเงะรุ่นสองนะอ่าถ้าผมเรียกผิดเนี่ยยังไงอ่ารบกวนทุกคนเนี่ยช่วยพิมพ์บอกผมใต้คอมเมนต์ด้วยนะว่ามันใช่มิซึคาเงะรุ่นสองไหมอ่ามันจะเป็นตัวนี้นะครับผมอ่าซึ่งเป็นตัวนี้แหละอ่ารุ่นสองป่ะผมว่าน่าจะรุ่นสองแหละถูกแหละนะครับผมอ่าผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นตัวละครนี้กันนะแล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะมีเทคนิคอะไรแล้วก็พาทุกคนเนี่ยไปเล่นกันในแบบไหนแล้วก็จะมีอะไรเจ๋งๆมาโชว์เนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูในคลิปนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนเข้าไปเล่นกันเลยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะผมเนี่ยจะพาทุกคนไปจัดทีมก่อนนะอ่าจัดทีมนะครับผมจะเอาตัวมิซึคาเงะตัวเนี้ยไว้ตัวแรกนะที่ผมคิดไว้ก็คือว่าผมจะเอาซาสึเกะแล้วก็ซากุระนะครับ ซาสึเกะอ่าเป็นซาสึเกะแสงอุษานะแล้วก็ซากุระเนี่ยเป็นตัวสุดท้ายนะครับ
師匠の教え、
อ่าจริงๆจะเอาเป็นคัมภีร์เสริมแบบนี้นะ
師匠の思い、全部この胸に入ってます。
อืมคัมภีร์เสริม อ่าประมาณนี้แล้วก็สารเชิญก็อ่าแบบนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มกันเลยนะอ่ะอันนี้ก็คือน้องผมเล่นไว้นะโอ้โหแพ้ชนะเต็มเลยนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่รอบแรกกันเลยเนาะ มาดูกันว่าเราจะเจอตัวรูปแบบไหนนะวันนี้ เรานี้มาเจอกับไลคาเงะ อ่าซาสึเกะกาละโอเค คราวนี้ไลคาเงะนี่แหละนะครับงานลำบากเราเลย เราต้องจิ้ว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 ไปก่อนนะ จิ้ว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 นะครับวิ่งยิงให้เร็วนะไม่น่าทันผมว่าต้อง skill สองว่ะ โอเค เฮ้ยจุ๊บเออไม่นะ จิ้ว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 เฮ้ยจุ๊บ อ๋อ นี่แน่ เรียบร้อยแล้ว โดนเราจิ้วใส่นะอ่าปืนฉีดน้ำนี่มันเกรียนจริงๆอะผมบอกเลย เจอพวกที่เข้าใกล้ ไอ้เกะนี่แหละนะครับเราจะลำบากนะ เราจะยิง เราจะยิงปืนฉีดน้ำไปเลยไม่ได้เพราะว่าซาสึเกะมันสามารถเปลี่ยนดาบแล้วมันฟันไกลได้นะ มันก็เลยค่อนข้างลำบากกับตัวเราแต่ว่าเดี๋ยวเราจะอ่า skill สองไปนะ skill สองแบบว่าแล้วก็หายตัวนะ อ่า skill สองมานี่ปึ้ม ปึ้ม โอ้โหไม่ทัน บึ้มอ่า บึ้ม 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 โอ้ไม่ทันอีกแล้ว บึ้ม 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 นะครับ จิ้ว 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 เออ เออไม่นะทุกคน เรียบร้อยเนี่ยซาสึเกะมัน เป็นตัวที่น่ารำคาญอยู่อะถึงจะ nerf แล้วนะ เออมันก็ยังเป็นตัวที่น่ารำคาญอยู่นะครับโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะ
守りたかったものを守るよ。
戦闘開始。
โอ้โหยังโดนอีกเหรอ อือวิ่งไปเมื่อกี้ยังโดนนะครับ บึ้ม บึ้ม โอ้โหไม่ลำบากนะลำบากเรามากเลยนะครับ สู้กับมันนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะรอบึ้มใส่ทีเดียวนะครับ เอาละเอาละเอาละ
闇がよく見える。
บึ้มฮะ ฮะ ไม่ได้หรอเมื่อกี้โอ้โห ไม่ได้จริงอ่ะ เสียหลักเลยเรานะครับโอเคไม่เป็นไรนะเอาใหม่เอาใหม่
目標すら持たぬ気迫
เจอมันทีไรผมเนี่ยเหนื่อยทุกทีเลย
戦闘開始。
いいだろう。
桜花賞。
โอ้โหเรียบร้อย
千鳥流し。
ดีนะเขาพลาดนะเมื่อกี้เนี่ย บึ้ม เอาละเอาละเอาละเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้ดีนะเขาพลาดไม่งั้นเราม่องแล้ว โอ้โหผมคิดว่าผมจะตายซะดีนะเราแก้เกมกลับมาได้โอเคทุกคนมารอบนี้แหละถึงตาเราแล้ว
この里は俺が
เอาคืนมาตัวน่ารำคาญไปแล้วนะ
これはどうだ。無意味だ。竜左爆竜。さらばだ。
บึ้ม นี่นะ ฮะ อะไรอ่ะเมื่อกี้คืออะไร นี่ไงล่ะฮะ นี่นะ เรียบเรียบร้อยนะครับผมโดนซากุระจับทุ่มไปเลย เมื่อกี้ผมงงว่าซากุระผมมันตีตกเฉยเลยนะ เออ ตัวก็แบบว่าลอยสูงอยู่นะ damage ก็ยังโดนมาเยอะ เอออะไรของมันก็ไม่รู้ โอเค ไม่เป็นไรนะ ถือว่าแบบผ่านรอบเมื่อกี้มาได้แบบ อ่า เกือบไม่รอดนะครับผม อ่า โอ้รอบนี้มาเราเจอโอบิโตะนะ โอเค ไม่เป็นไร เจอแต่ตัวพิวๆทั้งนั้นเลย แต่ว่าผมก็จะ อ่า พยายามลอง อ่า ยิงจิ้วๆๆใส่เขาดูนะ แต่ว่าโอบิโตะเนี่ยเราเล่นยิงเขาไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเรายิงไปเนี่ยเขา skill อ่า เขากดคัมภีร์เสริมมาแน่นอนนะครับ เขาตัด skill เราได้เลยนะ นั้นเนี่ยเราจะไม่ไปนะครับ เห็นปะโอ้ บึ้ม นี่เนี่ย โอ้โห มันหลุดได้ไงอ่ะ หลุด combo ผมเฉยเลยนะ งงมาก โอเค จิ้ว ฮะ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ ทำไมผมยิงไม่โดนอ่ะ เขาไม่เล่นเหรอ ถามจริง อะไรของเขาเนี่ย โอเค นะครับ เมื่อกี้ผมก็มั่ว เขาก็มั่วอะไรไม่รู้นะครับ เออ อยู่ๆเขาก็ยืนนิ่ง ผมก็คิดว่าเขาเลิกเล่นแล้วนะ มาคราวนี้เป็นนารุโตะนะ คราวนี้เราสามารถยิงได้นะคนนะ ผมบอกเลย สามารถยิงได้เลยนะ เนี่ย เล่นแบบเนี้ย อ่า เล่นแบบนี้ได้เลย ฮะ แล้วคืออะไร ปิ้ว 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 จะ จะ อาจะ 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 นี่นะ บึ้ม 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 ว้าโดนนะ โดนนะ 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 นี่แน่ เรียบร้อย <laughs> โอเค เจอผมปิ้วใส่นะ คราวนี้โอ้เลย เมื่อกี้ผมดูคัมภีร์เสริมไม่ทันนะครับ อันนี้เล่นด้วยไม่ได้นะครับ เฮ้ย อื้อหือ ไม่ทันนะฮะ โอเค skill อ่าว่าแล้ว นี่ นี่ นี่นะ นี่ นี่ จุ๊บ ดูนี่ไงว่าแล้วนะครับ บึ้ม อ่าฮะ ขอยิงทีนึง อุ้ยหลบทันเหรอ ไม่เป็นไร เรามีจักระนะครับ ตุ้ม <laughs> เมื่อกี้เขาจะวิ่งมาแล้ว เมื่อกี้เห็นไหมทุกคนเขาวิ่งมาปุ๊บ แต่ว่าเขาโดนผมยิงแล้วมันชะงักไปนิดนึงนะ พอมันชะงักเนี่ยมันก็เลยเดินไปไหนไม่ได้ มันก็เลยโดนเงาผม <laughs> เมื่อกี้ก็ โอเค ค่อนข้างที่จะแบบว่าเล่นแบบ มั่วๆได้อยู่นะ เออ มั่วๆได้อยู่ พูดถึงเมื่อกี้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอระหว่างที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้มัน เขาเรียกว่ายังไม่ใช่เทคนิคขั้นสูงของตัวละครนี้นะ เพราะจริงๆมันไปได้กว่านี้นะ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้จับ แต่ผมอะพอรู้ความสามารถ พอรู้ skill ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วมันสามารถทำอะไรได้บ้างอะไรประมาณนี้ เออ ผมก็เลยเอามาเล่นนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้เก่งหรือว่าชำนาญนะ ที่เห็นโล่ตันแบบนี้ก็คือน้องผมเล่นทั้งนั้นเลย <laughs> โอเคมา
俺の目標を第一と、それ以外のものは切り捨てる。
นี่ซาสึเกะนะ อือหือ เนี่ยลำบากแบบนี้แหละเรา
すごいやつだ。
บึ้ม
よしよし。見切った。
โอ้โห เรียบร้อยเลย แต่สู้กับซาสึเกะทีไรผมเนี่ยลำบากตลอดเลยนะ เออ ไม่ไหว
なかなか楽しかった。
มันเป็นตัวที่สู้ยากแหละ ถึงว่าแบบจะเล่นยังไงก็สู้ค่อนข้างยากเลย
兄さんが守りたかったものを守るよ。
โอเค ไม่เป็นไรนะ
遅い。消えろ。
ผมจะลองแบบ อันนี้เราตายแต่ตัวแรกนะ ดูว่ามันมันก็ยังมีตัวที่แพ้ทางนะ ผมก็เอ่ออยากจะเอาให้ดูนะ บึ้ม ไม่ใช่ว่ามันจะชนะทุกตัวนะครับ โอเค อ่า โอเคนะครับผม ก็จัดการไปได้ คราวนี้ไรครั้งนี้มากับ โอเค เพิ่มจักระเนาะ เมื่อกี้สายอัญเชิญแต่ละคนเนี่ยยังไม่เสียนะ อืม ผมเสียท่าเขาก่อนเนี่ย โอเค โอ้โหเรียบร้อยเลยวันนี้ ผมคิดว่าเขากดไอสารเชิญไม่ทันกดชันทันเฉยเลย ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราแก้เกมใหม่ บึ้ม โอเค เอ้ยชึบอ่าทันปะ บึ้มเราโดนระเบิดป่าวะ โดนแน่เลยเอ้ยไม่โดนวะ บึ้มอ่าโอเคนะครับแม่อันติแบบ พร้อมกันเลยนะดีนะเราไม่โดนไอ้ระเบิดตอนสุดท้ายนะหรือว่าไม่โดนอยู่แล้วนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อืมขอก่อนขอหน่อยขอคืนนะครับ บึ้มอ่า โอเค โอเค นี่แน่นะครับบังอาจมาเล่นใน มิซึคาเงะเราอุตส่าห์จะมาโชว์นะแต่ว่าเราเสียท่าเกะจริงๆคือแบบว่าผมพยายามหลายรอบแล้วก็คือว่าตอนแบบว่าอ่าไม่ใช่เล่นในตอนนี้นะคือก่อนหน้านี้ผมเล่นแล้วผมก็ เจอกับซาสึเกะค่อนข้างที่จะแบบบ่อยเลยนะแล้วเราก็แพ้นะครับผมเออผมพยายามจะชนะแหละแต่แบบมันยากอ่ะเออนะประมาณนั้น โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เอาให้ดูว่ามันยังมีตัวที่แพ้ทางอยู่นะ เวลาเจอรุ่นหนึ่งด้วยนะรอบนี้รุ่นหนึ่งมันก็เพิ่มจักระด้วยนะครับสายขี่เขาเรียกว่าอะไรนะขี่มังกรเลยวะเออสายขี่มังกรไม้เลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน รอบนี้ว่าผมจะจัดการเขาได้หรือไม่นะเราต้องหลบ skill หนึ่งเขาให้ได้นะ
火の意志を継ぐに値するか。
ผมจะรอให้เขาปล่อย skill หนึ่งมาก่อนดีกว่า ปล่อยปะปล่อยปะนั่นแหละ ฮะ อ่า โอ้โห นี่นะนี่นะ ปึ๊บ บึ้ม บึ้มนะครับโอเค อ่ะตีไม่โดนเหรอ
よしよし。
โอเคมา
人の術。
อ้าวไปแล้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 ว บึ้ม ฮะ บึ้ม บึ้มโอ้โห บึ้ม เรียบร้อย เมื่อกี้คืออะไรวะ ทำไมผมแบบ พลาดง่ายจังตัวนี้นะ ก็คือผมพลาดง่ายมากจริงๆนะ มันเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยชินอะแต่ว่าผมอยากเอามาเล่นนะ เออ ตีพลาดเฉยเลยนะ โอเค มามาคราวนี้เพนเหรอ โดนเรายิงหน่อยเป็นไง นี่แน่ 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 เฮ้ย
裁きを下す。
นี่ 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 นี่แน่ ปิ้ว ปิ้ว อุ๊บ อุ๊บ ปิ้ว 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 นี่แน่ นี่แน่ ปึ้ม
痛みを知れ。
เอาละเอาละ เอาละ โอ้ โอ้ ไม่นะ ถ้าโดนกัดเราแพ้เลย
裁きを
อุ้ย โดนปะเนี่ย โอ้ ไม่โดนเหรอ <laughs> ผมคิดว่าถ้าผมเข้าไปแล้วผมโดนแน่นะครับ ตูม เรียบร้อยนะครับ
成長しろ。
เรียบร้อยนะครับ อ่า คราวนี้มา คราวนี้มาเป็นโอบิโตะตัวแข็ง อันนี้เราต้องหลบไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะอ่าหายตัวนะ ใช้ skill สองหายตัวแล้วก็หนีนะครับ ต้องหลบไปก่อน โอ้ย เดี๋ยวนะ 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 ตัวแข็งยังไม่หายอีกเหรอ เออ ไม่นะ บุ่ม นี่นะ นี่นะ นี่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 บึ้มนะครับ หนึ่ง โอ้โห เรียบร้อย โดนไปแล้วนะครับ เสียดายนะ เสียดายโอบิโตะนะ เมื่อกี้เนี่ยถ้าผมแบบไม่โดน skill เขานะ ผมจะหนีออกมาได้แล้วผมกด ulti ตายแน่นอนนะครับ โอบิโตะอะ บึ้ม บึ้ม เรียบร้อย bye bye นะครับ โอบิโตะ ลาก่อน นี่แน่ <laughs> เออโอเค เราเกือบสวยแล้วรอบนี้นะ แต่ว่าติดตรงนี้ว่าเราไปโดน ulti เอ้ย โดน skill หนึ่งโอบิโตะนะ เลย เลย อ่า หงายเลยนะครับ เลือดเราเหลือนิดเดียวด้วย ไม่เล่นต่อนะ ไม่เล่นต่อ โอเค ไปกันต่อนะ อีกสักรอบนี้แล้วก็อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ เจอโคนันอิทาจิรุ่นสามโอเครุ่นสามตัวสุดท้ายเนาะยังพอได้โชว์คิดว่านะคิดว่ายังพอได้โชว์นะครับ อันนี้โคนันเนี่ยเราหลบ skill สองก็พอแหละแล้ว skill หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราเราหลอกเขาได้นะ
式神の舞。逃がさない。式神の舞。
じゃあな。
任せ。式神の舞。
บึ้ม
私が止める。
ติ้ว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  นี่นี่นี่ บึ้ม บึ้มเอ้ยเขาเขากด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  นี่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  นี่แน่ นี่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  ตุ้มเรียบร้อย <laughs> มาคราวนี้อิทาชิมากับล้างใช่ปะตัวนี้เราโหลด skill อ่ะ skill หนึ่ง skill ปล่อยเงาเขาก็พอแล้วมั้ง
これでいい。
ก็
カラス分身の術。
เอ้า โดนเฉยเลยนะ บุ่ม มาอ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยได้ไงอ่ะ
おっと残念。
ฮะ
月読みの世界で空間、時間。
อย่าบอกนะว่าโดน
何が最強か。
เรียบร้อยนะครับทุกคน
判断しなければ
เอ้ยเราหนีไปไหนไม่รอดไง
なかなか
นะขนาดเราอยู่ขอบแมปแล้วเนี่ย ulti อิทาจิมันไกลมากนะ ผมเสียดายตรงที่ผมไปตีเขาเนี่ยแหละนะ
愚かなる者よ。
อะ
暗い。
เฮ้ย เกินไปปะ นี่ รู้สึกโอ้ไม่ทันเหรอ เออไม่ทันอ่ะ เออ
カラス分身の術。お前はここだ。
นี่ บึ้ม เอาละ บึ้ม เอ้ย บึ้ม ไปแล้ว เล่นต่อไหมนะครับโอ้โหได้จากาหลอดเดียวเองอ่ะ จากาอีกหลอดนึงก็ไม่ได้เมื่อกี้เนี่ย สไลด์ไม่โดน เซนโตไคชิ บึ้มเอ้าไม่โดนเหรอเฮ้ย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  อ่ะ บึ้ม โอเค นี่แหละ บึ้ม นี่ นี่ไงล่ะเรียบร้อยโดนซาสึเกะเรานะครับผม แหมซาสึเกะเรานี่แบบ สุดยอดจริงเลยนะเป็นตัวที่โหดมากๆเลยนะ โอเคก็ถือว่าจบไปอีกหนึ่งรอบนะเราก็ไม่ค่อยได้โชว์เราพลาดด้วยแหละเออเราพลาดเราพลาดนะ โอเค มาเดี๋ยวเราก็มาเข้าสู่ในรอบสุดท้ายกันนะครับสำหรับรอบนี้นะมาดูกันว่าเราจะเจอตัวอะไร โว้ยเราเจอมินาโตะนะครับรอบสุดท้ายนี้มินาโตะซากุระโอโรโอเคมา มินาโตะมากับ skill ล้างใช่ไหมเดี๋ยวผมจะอ่า skill สองไปนะ skill สองแล้วก็เดินหน้านะครับหมายถึงว่า skill สองไอ้ที่ว่ามัน จะหายตัวนะเออแบบนี้ นี่เห็นปะล่ะเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ บึ้ม นี่แน่ นี่นี่ นี่แน่ จิ้ว จิ้ว บึ้ม กระตุกอะไรอ่ะ รู้สึก ฮะอ้าว รู้สึกรู้สึก รู้สึก เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่นี่ โอเค นี่นี่ นี่ นี่เอ้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่าไปกันให้ เอ้าไปไหนล่ะครับอยู่นี่นะ อ่ะจิ้ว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 อ่ะยิงยิงยิงนะครับแล้วก็ยิงยิงโอเคนะ <laughs> โอเคอ่าไอพวกตัวระยะใกล้นี่เสร็จเราหมดนะ ก็คือมัน มันไม่ได้เล่นแบบว่าเออนะตัวเนี้ยมันเล่นอ่าถ้าคนเล่นเป็นมันโหดนะแต่ผมเล่นแบบเบอร์เบอร์ไง บุ้ม นี่ เอ้ยหนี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  เอ้ย ไม่ละ บุ้ม เอาสิซากุระ อืม นี่แน่ บึ้ม เรียบร้อย โดนยิงปะโดนยิงปะ กิ้ว บึ้ม เมื่อกี้ผมจะกระโดดขึ้นนะ แต่ว่าผมกระโดดไม่ทันนะ ถ้ากระโดดขึ้นปุ๊บแล้วกด skill หนึ่งเนี่ย มันจะได้จักระกลับคืนมาสองหลอดเลย นะครับ แต่ผมกระโดดไม่ทันไง โอเค จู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  เอ้า เอ้า เอ้ย เอ้า คิดว่าเขาไม่เล่นแล้วอะไรเนี่ย ดูดูดูจ้านะ นี่แน่ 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 เอ้ย กดไม่ทันนะครับทุกคนเมื่อกี้เนี่ย ดึกดึกดึกขจับ จับ โอ้โห ทันได้ไหม บึ้ม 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 ฮ่า ฮ่าฮ่าเมื่อกี้อุตส่าห์คิดว่าเขาจะจับนะครับ ไปละ เอ้ย เดี๋ยวก่อนดิ เดี๋ยวก่อนดิโอโล กัดเราปะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยดีอ่ะ รอบสุดท้ายนะ <laughs> โอ้โห เสียท่าเลยนะ ไม่น่าไปสวนเลยนะ ยอมตายก็ดีนะครับเมื่อกี้เนี่ย ทุกคน เอ้ย เขาเดี๋ยวเขาก็พลาดนะ นั่นไง บึ้ม นั่นแหละ นั่นแหละโอโล มันต้องพลาดแบบนี้สินะครับ <laughs> โอเค มันต้องพลาดแบบนี้นะครับ อ่า โอเคทุกคน อ่า สำหรับวิดีโอเล่นมิสึคาเงะรุ่นสองก็ต้องขอจบไว้เพียง อ่า เท่านี้นะครับ ในรอบสุดท้ายนี้นะ ก็ถือว่ามาเล่นให้ดูสนุกสนุกนะ อาจจะ อ่า ผมเนี่ยอาจจะดึงประสิทธิภาพตัวมันมาออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวที่เก่งเลยนะครับ ใครเล่นเป็นเนี่ยผมบอกเลยว่าปวดมากๆ แต่ว่าผมก็ อ่า ไม่เชิงว่าจะเล่นเป็นหรอก แต่ว่าผมเพียงแค่รู้ความสามารถของมันนะ รู้ว่าแต่ละ skill มันทำอะไรได้ แล้วก็มันสามารถเล่นได้ยังไงนะครับผม อ่า ประมาณนั้นนะ โอเค วันนี้ผมก็มาเล่นให้ดูเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ก่อนจบวิดีโอนี้นะครับ ก็อยากฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง Afterlife ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอของผมในอนาคตแล้วก็ต่อไปด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นวิดีโออะไรฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย